คริสเตียโนโรนัลโดรับ ซี อาร์ เซเว่นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากฟาคริสเตียโนโรนัลโดนะครับค่าตัวที่เปิดเผยมานะครับจาก ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็แมนยูไนเต็ดจะผ่อนจ่ายนะครับปีละสามล้านปอนด์นะครับเป็นเวลาห้าปีนะครับจนครบค่าตัวโรนัลโดนะครับให้กับทางยูเวนตุสนะครับ และมีข่าวว่าโรนัลโดอาจจะพลาดเกมแรกนะครับในการเจอกับนิวคาสเซิลอีกด้วยนะครับหลังจากต้องใช้เวลากักตัวนานนะครับนะครับ อาจจะไม่ได้ลงในเกมแรกนะครับที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับอีกด้วยนะครับ ส่วนโมฮัมหมัดซาลาห์ก็ตอนนี้ก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเรอัลมาดริดก็จ้องที่จะฉกโมฮัมหมัดซาลาห์นะครับโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับนะครับที่มีข่าวออกมานะครับว่าจะจ้องฉกโมฮัมหมัดซาลาห์นะครับเนื่องจาก ค่าตัวนะครับซาลาห์เรียกค่าตัวนะครับแพงจนเกินไปนะครับนะครับค่าตัวเป็นเหตุนะครับที่ทำอาจทำให้ซาลาห์สูญเสียซาลาห์ได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ นะครับโดยมีทีมที่สนใจก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับและเรอัลมาดริดรวมอยู่ด้วยนะครับนะครับ ก็นี่ก็คือข่าวสารล่าสุดนะครับจากวงการกีฬานะครับจากวงการสปอร์ตจากทั่วทุกมุมโลกนะครับได้กลับมาเจอกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ